สอนวิธีแปรงฟันเด็กเก้าเดือนหน่อยค่ะแม่บอยเลยค่ะคุณแม่ค่ะแปรงฟันให้ลูก มือข้างหนึ่งถือแปรง มือข้างที่เธอถนัดถือแปรง แปรงสีฟันให้จับถนัดมือ บีบยาสีฟันนะคะเนาะให้เปื้อนแปรงนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องค่ะทารกนะคะหกเดือนจนถึงประมาณสามปีนะคะ ที่ฟันขึ้นแล้วก็บีบยาสีฟันแค่แบบพอเปื้อนแปรงแล้วแปรงฟัน มือข้างหนึ่งถือแปรง มือข้างหนึ่ง ถือ ผ้าสะอาด เป็นผ้าอ้อมก็ได้ที่สะอาดพันนิ้วมือเธอแบบถนัด เธอทำแบบนี้ และจากนั้นนะคะท่าทางนั่งเหยียดขาออกไป นั่งเหยียดขาออกไป และเธอนะคะเนาะเอาแขนของลูกนะคะขาเธอค่ะ ทับแขนลูกไว้ เอาขาเธอ เอาขาเธอทับแขนลูกไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นด็อกแดกด็อกแดกและเธอต้องแปรงฟันอย่างใจเย็น เด็กก็คือเด็ก เธอจะเจอเสียงบรรเลงขนาดไหน เธอก็ต้องสูดนะคะ ลมหายใจเข้าไปลึกๆ สูดเข้าไปลึกๆ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นนางฟ้า ฉันดูแลลูก แมงอย่ามากินฟันลูกฉันนะเธอก็ร้องเพลงอะลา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 แปรงฟันกันอะไรเธอก็พูดไป ลูกจะร้องให้เธอคิดว่าเขากำลังร้องเพลงแข่งกันกับเธอนะคะ แค่นั้นเอง แล้วเธอก็แปรงฟัน เราจะต้องเปิดปากลูก ให้เห็นตำแหน่งที่เราจะแปรงฟันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นเราจะแปรงด้านหน้า เราก็จะต้องเอาผ้านะคะเนาะ เปิดปากน้องอ่าเปิดปากขึ้นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็ดออก งงไหม เปิดปากนะคะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็ดออก ด้านในแม่ด้านใน ด้านในตั้งแปรงขึ้นแบบนี้ เปิดปากเหมือนกัน เปิดปากด้านในอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็ดออก เสร็จแล้วค่ะตำแหน่งแรก แล้วเธอเคลื่อนไป ตำแหน่งตรงนี้เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็ดออก ด้านในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเช็ดออก โอเคไหมเอ่ย โอเคไหม ได้ไหมเอ่ย งงไหมก่อน เออ
ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นนะคะใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อย่างน้อย หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ขึ้นไปเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุ แต่ถ้าลูกของเรานะคะเป็นเด็กโตที่อายุ หก ปีขึ้นไป เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ขึ้นไป แต่ถ้าลูกของเรานะคะ อายุน้อยกว่า หก ปี แต่มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุ ก็สามารถเลือกใช้เป็นยาสีฟันฟลูออไรด์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ให้กับลูกได้เลยค่ะ จะใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะ เด็กกลืนได้ลูกๆที่เป็น จี ซิก พี ดี ก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ เลือกให้ลูกใช้นะคะ เป็นกลิ่นไหนคุณพ่อคุณแม่พิจารณาตามความชอบใจของลูกและคุณพ่อคุณแม่ได้เลย